สวัสดีครับ พบกับผม DRK Channel นะครับ ก็อย่างที่เราเห็นนะครับ ส้มสายน้ำผึ้งนะครับ ที่สวนกี ปางมะผ้านะครับ สวนส้มกีปางมะผ้า เป็นส้มสายน้ำผึ้งแท้นะครับ วันนี้เป็นวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนะครับ ผมก็อัปเดตให้กับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ต้นนี้นะครับที่เราถ่ายนะครับ ตอนนี้อายุ สี่ ปีนะครับ เรามาปลูกแซมนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันตายเนาะ ตรงนี้เป็นพื้นที่น้ำขังนะครับ มักจะเจอไอ้ปัญหารากเน่านะครับ ความสุก ของมันก็อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตอนนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราตอนกิ่งแล้วมาปลูกใหม่เองนะครับ อย่างนี้ สาม ปีนะครับ นี่ สาม ปี กับเทียบกับ แปด ปีนะครับ ต้นนี้คือ แปด ปีนะฮะ ต้นใหญ่นี่คือ แปด ปี เอ่อ ลักษณะผลนะครับ เป็นทรงแป้นนะครับ นี่ฮะ เป็นทรงแป้น ใหญ่นะครับ ทรงแป้นสีสวย ก็จะมีคราบ แคลเซียมโบรอนติดอยู่นะครับ แคลเซียมโบรอน แล้วก็มี ยาอะไรนะเขาเรียกว่ายากันเชื้อรานะครับ ยากันเชื้อราด้วยนะครับ ตัวนี้เพิ่งปลูกใหม่นะครับ ปลูกใหม่ ยังไม่ถึงปีครับ ตอนแล้วก็ปลูกใหม่ มาดูสวนส้มนะครับ ตอนนี้เอาไก่มาเลี้ยงด้วยนะครับ มีไก่เยอะแยะเลย นี่คือเป็นส้มที่อายุ แปด ปีนะครับ เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมเข้าไปชมนะครับ อันนี้เป็นทิศตะวันตกนะครับ ฝั่งทิศตะวันตก นะครับ อันนี้คืออายุ แปด ปีนะครับ ส้มอายุ แปด ปี ถามว่าดกไหม ความดกนี่ถือว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้ นะครับ ก็จะเก็บ วันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้นะครับ สำหรับรอบแรกนะครับ ความดกของส้มอายุ แปด ปีนะครับ อ่า ผมจะหมุนมาทางซ้ายนะครับ หมุนมาทางซ้าย นะครับ นี่ ลักษณะของมันนะครับ ส้มเนี่ยเป็นส้มที่ปลูกจากกิ่งตอนนะครับ ถ้าใครไม่ชอบกิ่งเยอะๆแบบนี้ก็ไม่ต้องปลูกนะครับ ก็ ใช้จาก ใช้ต้นพันธุ์จาก กิ่งเสียบก็ได้นะครับ กิ่งเสียบที่มันเสียบยอดนะครับ แบบนั้นมันจะโตช้านะครับ เราดูลองดูกิ่งนะครับ ลองดูกิ่งของเขานะครับ กิ่งของเขาจะเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นทรงพุ่มนะครับ เห็นนะ เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งทิศตะวันออกบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งทิศตะวันออกบ้าง ต้นนี้ก็เริ่มเหลืองนะครับ เริ่มเหลืองแล้วนะ นะครับ นี่ฝั่งทิศตะวันออก ทิศตะวันออก ทิศตะวันออก ส้มเนี่ยดกมากเลยนะครับ นี่นะ ต้นอายุแปดปีนะครับ การดูแลก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ถ้าเรารู้จักส้มนะครับ จริงๆแล้วไม่ได้ดูแลยากอะไรเลย นะ ก็ ต้องมีความรู้นะครับ แล้วก็มีประสบการณ์นะครับ การทำส้มเนี่ย ก็ไม่ยากและก็ไม่ง่ายนะครับ ขอให้เรามี ความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับส้มนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนนะครับ เดี๋ยว ฝั่งนี้เป็นฝั่งทิศตะวันออกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดิน เดินเข้าไปตรงเมนก่อนนะครับ ตรงทางเดิน โห ส้มอายุแปดปีนะครับ โหโห โอเคนะครับ เราจะไปดูข้างบนนะ นี่ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชม นี่แหละ ปลูกจากกิ่งตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กิ่งตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ปลูกจาก แบบเสียบยอดนะครับ ส่วนนี้ นะฮะ ก็สามารถเข้ามาเที่ยวชมได้นะครับ นี่เรามาดูการล่อแมลงวันทองนะครับ การล่อแมลงวันทองของเราครับ ใช้สเปรย์ดัก พ่นใส่ขวดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนนะ เดี๋ยวเราผมจะพาไปนะครับ ดูนะครับ ความดกของมันนะครับ ทั้งกิ่งก้านสาขา เยอะแล้วไม่พอนะครับ ยังดกอีกนะครับ โอ้ มีกล้วยหอมด้วย มีกล้วยหอมแซมตรงกลางนะครับ อุ้ย มีแมลงวันทองอีกแล้ว นี่มา มารอได้สองสามวันเองนะครับ มีเพิ่งติดใหม่ด้วย เยอะ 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 ต้องล่อนะครับ ผลไม้สุกเนี่ยไม่ล่อไม่ได้ เพราะว่าแมลงวันทองมันชอบนะครับ เอาละ เราเดินขึ้นไปดูนะครับ ตรงนี้ก็จะชันหน่อยนะ แต่ก็ไม่ได้ชันมากนะครับ ถ้าคิดเป็นองศาก็ประมาณ สามสิบ องศานะครับ ไม่เกิน สามสิบห้า องศานะครับ มันก็ไม่ได้ชันมากเนาะ โอ้ ต้นนี้เหลืองมากเลยครับคุณผู้ชม ต้นนี้เก็บได้แล้วนะครับ ความสุกนี่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่เนาะ นะครับ นี่คือ สุก แปดสิบ ถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ขอแพนมาทางซ้ายนิดนึงนะครับ นี่นะ อันนี้ไม่ถึง แปด ปีนะครับ อันนี้จะต่างจากข้างล่าง หนึ่ง ปีนะครับ อันนี้อยู่ เจ็ด ปีนะครับ ส้มบริเวณที่ผมยืนอยู่นี่ ส้ม เจ็ด ปี เรามาดูนะครับ ปลูกระยะ สามคูณสี่ เป็นยังไง ดูครับ แทบจะไม่มีทางเดินแล้วนะครับ สังเกตไหมครับ ไม่มีทางเข้าเลยนะครับ อันนี้ครับ ระยะ ระหว่างส้มเนี่ยฮะ ห่างกันสามเมตร แล้วก็ระหว่าง แปลงนะครับ ระหว่างแปลงนะครับ ตรงกลางเลยเนาะ เราเว้นไว้สี่เมตรนะครับ ปรากฏว่าติดกันเลยครับ เห็นไหมฮะ กิ่งมันติดกันเลยนะฮะ ก็ถ้าปรับปรุงแล้วก็อยากจะแนะนำว่าระยะห่างตรงนี้นะครับ ที่เราเป็นช่องทางเดินเนี่ย อยากให้เราไว้ระยะห่างสัก ห้าเมตรหกเมตรยิ่งดีครับ สักห้าเมตร หรือหกเมตรไปเลยครับแนะนำว่าหกเมตรไปเลยคุณผู้ชมครับสังเกตตรงนี้ไหมฮะระหว่างต้นทางซ้ายมือกับทางขวามือของผมนะครับอันเนี้ยห่างกันประมาณห้าเมตรกว่าๆนะครับเกือบหกเมตรนะครับเราสังเกตว่าจะพอดีนะครับสังเกตไหมฮะมันจะพอดีเนาะเราจะมีทางเดิน นะครับทางเดิน สำหรับเก็บส้มนะครับ นี่นะระหว่างนี้นะครับจะพอดีนะครับระยะนี้ผมแนะนำว่าสรุปแล้วนะครับขอแนะนำว่าปลูกในระยะ สี่คูณหกนะครับสี่คูณหก หรือสี่คูณห้าก็ได้นะครับ ก็จะเป็นระยะที่พอดีนะครับ นี่นะครับส้มดกมากนะครับอันนี้ อายุห้าปีนะครับห้าถึงหกปีนะครับตรงนี้ เราขยายปีละ ร้อยสองร้อยร้อยสองร้อยนะครับ นะครับอันนี้เราขยาย ปลูกเลยละร้อยสองร้อยร้อยสองร้อยต้น ก็คือขยายพันธุ์จาก ต้นแม่พันธุ์นะครับ เราขยายจาก ที่แปดปี บ้างนะครับเพราะตอนมาตอนกิ่งมาปลูกเพิ่มเรื่อยๆนะครับเอาดูนะครับต้นนี้ ต้นนี้ก็สุก เยอะแล้วนะครับเหลืองแล้วเหลืองแล้วนะครับ เหลืองแล้ว เหลืองมากๆด้วยนะครับ เอาละครับ คุณผู้ชมครับผมจะให้ดูกิ่งสำหรับตอนนะครับตอนนี้ผมเห็นพอดีเลยเนี่ยครับกิ่งตอนที่เราตอนให้กับ ลูกค้า ที่น่ารักทุกท่านนะครับนี่กิ่งจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเหมือนกิ่งกระดงนะครับคล้ายๆกิ่งกระดงนี่นะฮะ ซึ่งการใช้กิ่งแบบนี้นะครับจะโตไวมากเลยนะครับ อย่างต้นเนี้ยตอนได้หมดเลยนะครับเนี่ยหนึ่งสองสามที่มันเป็นกิ่งยาวๆขึ้นมาเนี่ยนะครับแทงยอดขึ้นมาเนี่ย ตอนได้หมดเลยใช้ได้หมด แบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ เท่านิ้วชี้เนาะ กิ่งนี้นะครับกิ่งนี้ ความยาวก็ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตรนะฮะเอาง่ายๆครับไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตร อันนี้อายุ ห้าถึงหกปีนะครับได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับผมว่า ประมาณนี้ผมว่าโอเคมากเลยนะครับ ปัญหาที่พบมีครับ ถามว่าทำส้มไม่มีปัญหาไม่ใช่นะครับมีครับ ปัญหาที่เราพบปีนี้คือว่าฝนตกเยอะแล้วก็เจอ โรครากเน่านะครับ ก็ต้องรักษากันไปนะครับ วิธีรักษาก็นี่ครับเห็นไหมฮะเห็นเห็นที่ต้นไหมฮะเราจะมีการแทงยานะครับ นะต้นนี้ก็เหลือง อันนี้เกือบจะเก็บได้ทั้งหมดนะครับนี่ เราไปดูใกล้ๆนะครับเราไปดูแผลกันหน่อยเถอะ ไหนๆก็พูดละนี่นะครับ วิธีการทำก็คือ ใช้สว่านเจาะนะครับลึกเข้าไปประมาณ นิ้วครึ่งนะครับ ประมาณนิ้วครึ่ง แล้วก็ เอากระบอกเข็มฉีดยานะครับ มาปักตรงนี้ แล้วก็สูบลม อัดเข้าไปนะครับ ยาที่เราใช้ก็จะเป็นเอ่อ เอส ซี สี่สิบ นะครับ เอส ซี สี่สิบ เป็นยาที่สำหรับแก้โรคเล่าอ่า อะไรนะโรครากเน่าโคนเน่านะครับโอ้ยลิ้นพันกัน ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็คือ มันจะช่วยรักษาโรครากเน่าโคนเน่านะครับ เราฉีดเข้าต้นด้วย แล้วก็ พ่น พ่นบริเวณพื้นด้วยเอาเจ้าแมวเข้ามาในกล้องนะฮะ เราพ่นพื้นนะครับ พ่นที่ต้นแล้วก็พ่นทั่วใบด้วยนะครับ เพื่อกำจัด เชื้อนะครับ เชื้อ อะไรนะทอร่าไฟท็อปนะครับ นะครับห้าปีประมาณนี้นะครับสี่ถึงห้าปีก็จะได้ประมาณนี้ ต้นยังไม่ใหญ่นะครับ ดูจากลำต้นนะฮะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ อ่าฝั่งนี้นะครับเป็นฝั่งทิศตะวันออกนะครับ โอ้ เหลืองมากเลยครับ พร้อมเก็บมากๆแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะชิมส้มสดๆจากสวนเลยนะครับ ไม่ผ่านการแว็กติดต่อเข้ามาครับ นี่ครับอยู่ เรามาดูกันครับผิวบางมากเลย วิวสวยมากครับคุณผู้ชม อยากให้มาเที่ยวสักครั้งนะครับสวนส้มกีปางมะผ้านะครับ พิมพ์เข้ามาเลยครับ เป็นส้มสายน้ำผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม วันนี้วิวสวยมากเลยนะครับ วันนี้อากาศดีฝนฟ้าเป็นใจครับฝนไม่ตกวันนี้ สวยนะครับ ผมว่าสวยมากเลยนะ นี่นะ นี่คือวิวสามร้อยหกสิบองศานะครับ วิวสามร้อยหกสิบองศาเห็นไหมฮะสวยไหมฮะ ผมว่าสวยมากเลยนะ ใครอยากกินส้มก็เข้ามาชิมได้นะครับ หรือสนใจสั่งซื้อก็ ติดต่อเข้ามาทางเพจนะครับสวนกี Season Fruits นะครับ พร้อมส่งนะครับ เราส่งจริงส่งไวส่งทั่วไทยครับ เราแทบจะส่งทุกวันเลยนะครับ แทบจะส่งของทุกวันนะครับ เอาละครับคุณผู้ชม ผมมีตัวอย่างที่ถูกต้องนะครับ <laughs> เพราะว่าเราปลูกแบบบ้านๆเนาะเราก็ ว่างตรงไหนเราก็ปลูกแบบนั้นนะครับ <laughs> ก็ แนวนี้นะครับ หรือว่าแปลงนี้นะครับ เป็นตัวอย่างที่ถูกต้องนะครับ อันนี้คือสี่คูณหกเมตรนะครับ เห็นไหมครับสี่คูณหกเมตรเป็นยังไงครับ เดินสบายเลยนะครับ เดินสบาย เกือบชนกันนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ชนกันมากนะครับ แล้วก็ เดินผ่านได้นะครับ นี่นะ สี่คูณหกเมตรนะครับสี่คูณหกเมตรจะเป็นแบบนี้ นะครับ สี่คูณหกเมตร ใครมีที่เยอะๆก็ปลูกแบบนี้นะครับ นี่นะ ต้นนี้ นะครับ วัดจากตรงนี้ไปถึงอีกต้นหนึ่งก็ สี่เมตรนะครับ ระยะห่างสี่เมตร แล้วก็ระยะห่างระหว่างแนวนะครับ ระหว่างแนวที่เราเอาไว้สำหรับทางเดินนะครับ จาก ต้นทางซ้ายมือนะครับดำๆนะฮะ จากตอนนั้นมาถึงต่อฝั่งทางขวามือ ตรงนี้คือหกเมตรนะครับ แล้วเราก็เอาน้ำไว้ตรงกลางครับ เราใช้ระบบหยดน้ำนะครับ สปริงเกอร์ สี่คูณหกเมตร คุณผู้ชมว่าโอเคไหมครับ ถามว่าดกไหม ก็ดกมากเลยครับ อย่างที่บอกนะครับ หนึ่งต้นที่นี่นะครับ อาจจะเท่ากับ สี่ต้น ของ แบบ เสียบยอดนะครับ ดูนะครับ อันนี้คือ ต้นตอคือต้นเดียวนะครับ แต่ว่ามันเป็นกิ่งเนาะ มันเป็นกิ่งที่ เราแต่งให้มันนะครับ เราแต่งให้มัน มันก็เลยแบบกิ่งก้านสาขามันก็เลยเยอะนะครับ นะครับอันนี้เราถามว่าปลูกกี่ต้น ปลูกต้นเดียวนะครับ หลายคนอาจจะไม่เชื่อนะครับ เรา ปลูกต้นเดียวนะครับ แต่ว่าเราแต่งกิ่งให้มันนะครับ ให้มันเป็นกฎการทวีคูณครับเนี่ยฮะจากต้นเดียวเป็นสองขึ้นมาเป็นสองขึ้นมาเป็นสี่ขึ้นมาเป็นหกนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆครับ แล้วก็แตกเป็นแบบนี้นะครับ เป็นทรงพุ่มสวยครับ สวย แบบนี้นะครับ โอ้เดินสบายนะครับ ระยะสี่คูณหกเมตร เดินสบายๆนะครับ แต่ว่าบางจุดเนี่ยเราก็สามคูณสี่เมตรไปเลยนะครับเราก็ เออตอนเราปลูกเราก็ไม่ได้วัดอะไรนะครับเราก็ กะกะเอานะครับ เออเราก็ไม่ได้คิดว่า มันจะโตขนาดนี้นะครับ เราก็ลืมคิดไปครับ ลืมเราจะทำอะไรนะครับ ผมฝากให้คุณผู้ชมนะครับ ว่าเราต้องคิดเยอะๆ แล้วก็วางแผนก่อนนะครับ การทำส้มก็ อย่างที่บอกครับ มันก็ ดูแลง่ายอยู่นะ ถ้าเรารู้จักมันนะครับ เราต้องศึกษาก่อนว่าเขาชอบอะไร เขาชอบอากาศแบบไหน อชอบ ต้องให้ปุ๋ยตอนไหน ต้องให้อาหารเสริมไหม ให้ให้ตอนไหนบ้างเนี่ยครับ อ่า อย่างต้นนี้นะครับ อย่างต้นนี้ โทรมครับ โทรม นี่ไม่ใช่ว่า เราทำแล้วมันจะสวยทุกต้นนะครับ ไม่ใช่ครับ อย่างต้นนี้คือโทรมไปแล้วครับ ไว้ลูกดกเกินนะครับ สาเหตุคือไว้ลูกดกเกินหนึ่งนะครับสอง อาจจะเจอรากเน่าด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นราบนะครับ อาจจะเจอ รากเน่าโคนเน่านะครับ มันก็จะโทรมแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย เราก็จะลองใช้ ยา เอส ซี สี่สิบ แทงเข้าไปก่อนนะครับ แทงแทงเสร็จแล้ว เมื่อมันกินยาเข้าไปหมดนะครับ หมายถึงว่าน้ำยามัน มันดูดเข้าไปหมดแล้วนะครับ เราก็จะใช้ปูนขาวปิดรูนะครับ เพื่อกันเชื้อราเข้าไปนะครับ กันเชื้อรานะครับ เราก็ปิดอีกทีนึง ถ้าแบบนี้เราทำแบบนี้แล้วถึงสองครั้งนะครับ ระยะห่างก็คือ ประมาณ ยี่สิบถึงหนึ่งเดือนนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ วันนั่นเองนะครับ แทงซ้ำสองครั้ง ถ้ามันไม่ดีคืนก็แนะนำว่าให้ตัดทิ้งไปเลยนะครับ เพราะว่ามันจะเสียเวลา มัน มัน มันไปแล้วอะครับ รากมันไม่มีแล้วเนาะ รากมัน มีปัญหาที่รากนะครับ ให้เราตัดทิ้ง แล้วก็ปลูกใหม่นะครับ แบบนี้ฮะ ปลูกใหม่แบบนี้เลย ปลูกใหม่แบบเนี้ย นะฮะ อันนี้ประมาณปีกว่าๆเกือบสองปีนะครับ เนี่ย ดูต้นนะฮะ ยังเล็กอยู่เลยครับ เออ ยัง ยังเล็กอยู่เลย เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมจะเก็บให้ดูนะครับ สดๆจากต้นเลยนะ นี่ครับ นี่คือส้ม เอ่อ เป็นประมาณเบอร์หกนะครับ ตัวนี้เบอร์ห้าถึงเบอร์หกได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูเนื้อนะครับ ครับ สีของเขาเนี่ยเป็นสีส้มเลยนะครับ เรากล้องเห็นไหม เห็นไหม สีก็เป็นสีส้มนะครับ ไม่ได้ตัดต่อนะครับ เปลือกบางมากนะครับ เปลือกบาง นะครับ เปลือกบาง แกะเปลือกง่ายมากนะครับ เปลือกบางกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์นะครับ เดี๋ยวกินให้ดูเลยสดๆจากต้นนะ อืมผมว่าใช้ได้เลยแหละ ใช้ได้กลิ่นหอมมากครับ คุณผู้ชมครับ ผมจะบอกเลยให้นะครับ ส้มสดๆเนี่ยข้อดีของมันก็คือว่า กลิ่นหอม เพราะว่าอะไร เนี่ย น้ำมันหอมระเหยมันอยู่ที่เปลือกนะครับผมจะบีบให้ดูนะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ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 นี่นี่น้ำมันหอมระเหยตัวนี้แหละครับที่มันหอมๆถ้าเป็นส้มแวกอาจจะไม่มีแบบนี้นะฮะ ส้มแวกก็คือเหมือนจะมีพลาสติกหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยครับไปเคลือบผิวนะฮะ กลิ่นมันจะหายไป นะครับ มันจะไม่หอมเท่าส้มสดๆแบบนี้นะฮะนี่เราจะบีบให้ดูนี่เห็นไหมฮะหอมมากครับหอมมากน้ำมันหอมระเหยจากเปลือกส้มนะครับ ส่วนเนื้อมันนะฮะก็ผ่านครับ อร่อยครับ มันจะเปรี้ยวอมหวานนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเก็บสดนะฮะ เก็บสดจากต้นนะฮะ ต้องไปทิ้งไว้อีก สามถึงสี่ วันครับเพื่อให้ส้มมันลืมต้นนะฮะทีนี้ กินเลยครับ อร่อยหอมแน่นอน ถ้าทานไม่หมดทำยังไง เอาใส่ตู้เย็นครับ เก็บได้เป็นเดือน แต่ข้อห้ามก็คือว่าอย่าให้ส้มโดนน้ำนะครับถ้าเราเก็บส้มมาแบบนี้นะครับเป็นลูกแบบนี้แล้วไปโดนน้ำเนี่ยฮะ ต้องรีบทำให้มันแห้งครับเอาผ้าเช็ด แล้วก็ไปผึ่งลมให้แห้ง เราจะเก็บได้นานนะครับแต่ถ้ามันเปียกน้ำ เน่าครับ เก็บได้ไม่ถึง สามสี่ วันเน่า นี่คือชัวร์ครับผม ยังไง ถ้าสนใจส้มหรือกิ่งพันธุ์ก็ สามารถทักทายเข้ามาได้นะครับ ที่เพจสวนกี Season Fruits นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิ่งพันธุ์ก็ดี หรือว่า อยากชิมส้มก่อนไหมก่อนไปปลูกลองชิมดูก่อนว่าอร่อยไหมถ้าอร่อยค่อยเอาไปปลูกนะครับ ไม่อร่อยหรือไม่ชอบกินก็ไม่ต้องปลูกนะครับ เนี่ยก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าหลังจากที่ คลิปต่อไปนะครับผมอาจจะ มาแชร์ครับวิธีการดูแลส้มนะครับตั้งแต่ หลังจากเก็บผลผลิตเสร็จนะครับ หลังจากที่เราเก็บผลผลิตเสร็จแล้วเราจะเริ่มตั้งแต่การตัดแต่งกิ่ง การบำรุงต้นจนไปถึง ได้เก็บส้มแบบนี้นะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ก็สวัสดีครับ อืม